มึงอย่าเข้ามา
ปล่อยไอ้สัตว์
มึงกระเทอะไป
มึงปล่อย
มึงไปเอาเงินมาให้กูเข้ามา
ไอ้สัตว์ผมยิงมาข้างหลังผม สวัสดีครับสวัสดีPPFC ลุงป้านา ทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับพี่ๆก็ในวันนี้เนี่ยมี PPFC หลายท่านเลยนะ ให้ผมเนี่ยอัปเดตเกี่ยวกับคนที่ผมเคยไปช่วยเหลือในกระท่อมที่ผมเคยไปสร้างนะครับพี่ๆก็ในวันนี้ เดี๋ยวผมเนี่ย จะอัปเดตให้พี่ๆนะตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ข้างนอกอยู่เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเนี่ยผมจะรีบอัปเดตนะครับพี่ๆก่อนอื่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่ๆครับตอนนี้ก็ให้องค์หญิงเนี่ยดูแลอยู่นะครับคนที่โดนแทงนะครับพี่โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำธุระก่อนนะครับพี่ๆไปครับพี่ๆ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย องค์หญิงยา
นั่งลงนั่งลง
ปล่อยปล่อย
มึงอย่าเข้ามา
มึงทำเชี่ยอะไร ไอ้สัตว์มึงทำเชี่ยอะไร กูช่วยเหลือมึงนะไอ้เหี้ย มึงเนรคุณยังวะ
ไม่งั้นตาย
มึงวางมีดลงไอ้สัตว์ มึงวาง เข้าท้องอยู่ มึงจะทำเชี่ยอะไร
ไม่งั้นมึงตายทั้งคู่แน่
มึงจะเอาอะไรมึงต้องการอะไร
มึงแทงกู
กูไม่ได้แทงมึงมึงเข้าใจคนผิดแล้วกูช่วย กูควรไปช่วยมึง มึงจำได้เปล่าวันนั้นน่ะ
กูจำอะไรไม่ได้
กูเป็นคนไปช่วยมึง
ถ้ามึงไม่สารภาพมา ตายแน่
สารภาพเชี่ยอะไรกูไปช่วยมึง
หยุดตรงนั้น มึงปิดไฟมึง
มึงหลอนยาเปล่า
มึงปิดไฟมึง
มึงหลอนเปล่า ว่าที่มึงทะเลาะกันเรื่องยาแน่กูไม่น่าไปช่วยมึงเลย มึงปล่อยนะเว้ยมึงปล่อยแฟนกู
ตายนะ มึงหยุด กระเทอะไป
มึงปล่อยไอ้สัตว์
มึงกระเทอะไป
มึงปล่อย
กระเทอะไป
องค์หญิงอย่าเพิ่งตั้งสติก่อน
กระเทอะไป
ไอ้เหี้ยเข้าท้อง
กระเทอะไป
มึงปล่อย มึงปล่อยไอ้สัตว์ มึงทำตัวได้สะทุนมากมึงปล่อย
มึงอย่าเข้ามา
มึงปล่อย มึงปล่อย
ไม่งั้นองค์หญิง มึงตายแน่
มึงต้องการอะไรมึงคุยกับกูดีๆดีกว่ามึงอยากได้อะไร
มึงถ่ายกูทำไม
มึงอยากได้อะไรกูไม่ถ่ายกูไม่ถ่าย มึงอยากได้อะไร มึงอยากได้อะไร มึงคุยกับกูดีๆกูช่วยเหลือมึงขนาดนี้นะเว้ยที่หลับที่นอนกูหาให้ กูไม่ถ่ายกูไม่ถ่ายเนี่ยกูหันกล้องไปทางอื่นอยู่ คุยกันลูกผู้ชาย มึงอยากได้อะไร
กูอยากได้ตังค์
มึงจะเอาไปทำอะไรมึงจะเอาเท่าไหร่เอาแบบที่เป็นไปได้
กูมีลูกกู
คนเป็นพ่อเขาไม่ทำอย่างนี้เว้ย มึงตั้งสติ ไอ้ห่ามึงตั้งสติ มึงวางมีดลงมึงวางมีดลง
กูจำได้แค่กูโดนแทง
เออกูรู้มึงโดนแทงกูไปช่วยมึงโดนแทงตรงอกข้างซ้ายกูรู้กูเป็นคนไปช่วยมึงแผลมึงอะกูเป็นคนจ่ายค่าพยาบาลเว้ยไม่งั้นมึงไม่ดีขึ้นทุกวันนี้
กูต้องการเงินอย่าพูดเยอะ
มึงต้องการเท่าไหร่ค่อยๆคุยค่อยๆคุย
ลูกกู จะเอาไปให้ลูกกู
กูว่ามึงไม่ไหวแล้ววะ มึงวางมีดลงก่อน
มึงอะอยู่ตรงนั้น ไม่งั้นตาย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาท้อง มึงก็มีลูกน่าจะคิดได้นะเว้ย
นั่งลง นั่งอยู่ตรงนี้แหละ มึงไปเอาเงินมาให้กูเข้ามา
มึงปล่อย มึงจะเอาเท่าไหร่
ไปเอามาให้กู
มึงจะเอาเท่าไหร่
5,000 ไปเอามาให้กู5,000
กูไม่ถึง5,000
มีเท่าไหร่
กูมี2,000
เอามา
มึงรอกูตรงนี้มึงอย่าทำองค์หญิงเด็ดขาด
เออ
มึงรอกูนะ
เออ เร็วๆไอ้เว้ย
มึงรอกูก่อน แม่ เอาเงินให้2,000ดิ เอาเงินสดให้เยอะก่อน2,000
อะไร
เงินสดเงินสด เอามาให้เยอะก่อน2,000โจรมันมาไถ่องค์หญิงอะดิ เร็ว เอามีดมาด้วยเอามีด มึงอย่าเอามีดมีด มีด เร็วเอามีดมา เอายาวๆยาวๆเออ เอามา มันต้องโดนผมมั้งละ
เดี๋ยว
แอบเหน็บมีดไปนะ นี่นะพี่ หูยาวเอาขาตั้งกล้องมาให้หน่อยแล้วก็มาด้วยเร็ว เร็วๆแม่ ขาตั้งกล้อง
ติดเมื่อไหร่องค์หญิงมึงตาย
คือตอนนี้รอพวกมานะล้อมันเลย รอล่ามันมามันพร้อมพวกอะ เร็วหมูยาว เดี๋ยวองค์ยิงเอาแย่ อยู่เฉยๆนะอย่าทำ อยู่เฉยๆนะ
โอเคโอเค
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอานิด เอาน้อย
แอบนี่แอบนี่ แอบลงนั่ง
เอานิด
เอา
วางโทรศัพท์กูรู้มึงถ่ายกู
กูไม่ได้ถ่าย
นั่งลง
มันเป็นหลักฐาน
มึงวาง
วิ่งออกมา
อย่า มึงเอาเงินมาวางไว้ตรงนี้
ใจเย็นใจเย็น
เอามา
ค่อยๆคุย
วาง
เอามาเอามาเอา
วาง กูบอกให้มึงวาง
มาเอา เอา มึงวางมีดก่อนมีดกูไม่ให้วางมีดมึง
มึงไม่วางกูไม่โง่
วางเลยวาง
ไม่
เอา
เอามา
มึงวางลง ไอ้สัตว์ผมยิงมาข้างหลังผม ผมยิงเร็ว
ไป ถอยไป
เอา
ถอยไป
ผมยิงเมื่อกี้มึงบอกให้วิ่งมา
ถอยไป
นี่
ถอยไป
เอา
วาง
เอา
มึงวางมีดลง
มาเอาตังค์
บอกให้มึงวาง ตายนะถอยไป
ปล่อยกูให้ตังค์แล้วไอ้สัตว์
ถอยไป
กูให้ตังค์แล้วไอ้สัตว์
ถอยไป วาง
กูให้ตังค์แล้ว
กูบอกให้มึงวาง คุยกับใคร
เปล่าไม่ได้คุยกับใคร
อย่าให้กูรู้นะ วางมีด วางมีดลง วาง ถอยไป
มาเอามีดมาเอา
ถอยไป
องค์หญิง ไอ้สัตว์มึงไป มึงไม่ได้ออกมึงเอาขึ้นมา มึงเอาขึ้นมา เร็วเร็วล้อมัน เอาตังค์มาไอ้สัตว์ เอาตังค์มา เอาตังค์มามึงวาง มึงเอาไฟฉาย ล้อมล้อม นู่นนู่นนู่น เร็วเร็ว ไอ้สัตว์มึงหยุด ไอ้เหี้ย มึงหยุด มึงยาวเร็ว เฮ้ยเอาเนี่ยลองสิเพอ เอ้ย แขมงอะ มึงวางมีด กูแทงนะ มึงวาง เอาตังกูมา
กูโยนไปแล้ว
เอาตังกูมา
โยนไปแล้ว
มึงโยนไหนไหน
กูโยนไปตรงคอต้นกล้วย
แบมือ มึงแบ
มึงปล่อยแผลกู
มึงแบ ค่อยๆลุกช้าๆ
แผลกู
มึงค่อยๆลุก ค่อยๆลุกช้าๆ อย่าตุกติก มึงอย่าตุกติก นี่ไงไอ้สัตว์มึงจะเบี้ยวกูเหรอ มึงปล่อยตังค์มึงยาวเก็บตังค์ 2,000 2,000 ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยกูให้ที่พักมึงไม่พอใช่ไหม มึงถอดกางเกง มึงถอดกางเกงกู ไอ้สัตว์ มึงถอด มึงอย่าเอาฟันมือมันมึงปล่อยกูฟันนะ มึงปล่อย มึงอย่ามันดึงมีดพี่ เดี๋ยว ฟันมือมันมึงอย่าฟันมือมันเลย ผันเลย มึงทำงี้เพื่ออะไรวะ ฮะ
เอาเงินมา
มึงจะเอาไปทำอะไร
ก็ไปรักษาลูกกู
ลูกเป็นเหี้ยอะไรวะ
ลูกกูไม่สบาย
ลูกไม่สบายที่ไหน
ในป่า มึงไม่รู้หรอก มึงอยู่ในเมืองมึงไม่รู้หรอก ฟังมา
แล้วมึงโดนใครแทงมาวะ
เจ้าหนี้กู ฟังมา
มึงไปแล้วพรุ่งนี้กูจะลองขึ้นไปดูถ้าใช่กูจะช่วยเหลือมึงเต็มที่
มา
มึงไป
จะไปเอาตังค์ไปยากับลูกกู ลูกไม่สบาย
ไปกูจะให้โอกาสมึงในค่ำคืนนี้ไปพักข้างล่างแต่กูจะมัดมึงพรุ่งนี้มึงพาขึ้นไปดูลูกมึง ถ้ามึงตกติก มึงยาวเก็บหมวดมันมา คือผมจะลองให้โอกาสมันดูนะถ้าเป็นเด็กจริงผมสงสาร ใจเดี๋ยวรู้อยู่นะมึงไป ถ้ามึงรักลูกมึงมึงอย่าตุกติกนะ ถ้ามึงคิดว่ามึงรักลูกมึงมึงอย่าตุกติกนะ กูฟันนะ ลุงมีกี่คน
ลูกกูมี คนเดียว
เอาความจริง
เออ
แล้วมึงทำองค์หญิงแบบนั้นเพื่ออะไรมึงจะข่มขืนใช่ไหม
กูต้องการตังค์
เอาให้จริง
มึงไม่ใช่คนในป่ามึงไม่รู้
มึงเอาให้จริงนะ มึงชัวร์ใช่ไหม
เออ
มึงเอาให้ม่วงมันไป
มา ต่อเลย
ไอสัตว์มึงจะทำล้านกูเหรอ ไอเฮียนี่แม่งเลี้ยงไม่เชื่องบอกว่าเฮ้ย มึงคนเบา มึงคนไทยเบา มึงคนไทยไหม
กูเป็นคนกะเหรี่ยง
มึงก็เลี้ยงเขตไหน
กูบอกไม่ได้
มึงทหารเบาทหารก็เลี้ยงเบา
กูไม่ใช่ทหาร
เอาให้ชัวร์นะ
เออ
เอาให้ชัวร์นะไอ้สัตว์เอาให้ชัวร์ กูไม่ได้รุนแรงกับมึงนะมึงรุนแรงกับพวกกูก่อนนะ กูเบากับมึงแล้วกูช่วยมึงแล้ว มึงรู้ตัวมึงดี มึงเดินไป มึงเดินไปข้างล่างกูให้ที่พักมึงแล้ว มึงอย่าตุกติก ตังหายเหรอนู่น ไปให้แม่ไป เออ ไอสัตว์มึงเดินดีๆมึงเดินให้เหมือนคนหน่อย มึงเดินให้เหมือนคนหน่อยเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูคนดีแล้วนะ กูทำดีคุยดีกับมึงแล้ว มึงเลือกแบบนี้ กูจัดให้มึงได้ กูเลือกให้มึงเอง ไอ้สัตว์ มึงเดินไป มึงเจอไหมมึงทำอะไรกับผู้หญิงคนเนี้ย เข้าท้องไอ้เหี้ยเอ้ย สุภาพหน่อยดิวะ มึงเดินดีๆไอ้เหี้ยไปนั่ง มึงไปนั่ง ผมทำดีแล้วนะพี่ๆผมคิดว่าผมทำดีที่สุดละ ใครจะว่าผมเหี้ย ผมยอมรับครับ คือผมโมโหมาก มันทำกับองค์หญิงผมแบบนี้ ท่านครับ คือเขาก็กำลังท้องด้วยนะพี่ๆ ท่านครับ ท่านครับ ไหวไหม หมูยาวไปมัดมัน มัดเลย มัดมือนะหมูยาวเนี่ยมัดมือ ไป มัดมือมัน ท่านครับ ท่านไหวไหม ท่านไหวไหม ค่อยๆลุกก่อนค่อยๆลุกก่อน ท่านเป็นไรมากไหมลุกขึ้นมานั่งก่อน
ข้านอนพักตรงนี้
ท่านไหวไหม มือโดนฟันไหม ไหนท่าน
ไม่เป็นไร
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ โอเคใช่ไหมครับ ท่านโอเคนะ โอเคนะพี่ท่านไม่เป็นไรนะครับ โอเคท่านนอนพักก่อนเดี๋ยวผมมาผมเคลียร์กับมันแป๊บนึงแป๊บเดียวท่าน ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรอที่มันพูด มึงซ่านะก็เหรอ มึงเอามีดนี้มาจากไหน ไปเก็บมามึงเอามาจากไหน กูถาม มึงเอามาจากไหน ฮะ นี่มันมีดกูไม่ใช่เหรอ มึงลักเล็กขโมยน้อยเหรอวะ ฮะไอ้เหี้ย กูถามอ่ะ มึงอยากโดนซ้ำแผลนี้ไหม ฮะ นิสัยมึงยังไม่โอเคนะปรับปรุงนะ มึงรู้ป่ะ มึงปรับปรุงตัวนะ แล้วชีวิตมึงจะดีขึ้น หัดเป็นคนดีกับเขาซะบ้าง คุยกับเขาตรงๆนะ กูคนดีช่วยเหลือคนได้ นะ ถ้าช่วยเหลือไม่ได้มึงไม่รอดมาถึงทุกวันนี้ มึงเข้าใจใช่ป่ะ ฮะ อย่างเงียบ ไปนอน ลี
กูนอนตรงนี้
มึงเอาไปเอาห้องมาให้มัน
กูไม่เอาร้อน
ไม่เอามันร้อนใช่มันเปิดพัดลมเบอร์3กูจะดูดิคืนนี้มึงจะทนได้ไหม ไอ้เหี้ยกูทำดีขนาดนี้แม่งยังดีสำหรับมึงไม่พอหรือไงวะ ฮะ กูนะ กูว่ากูอะช่วยเหลือคนมาเยอะแล้วกูเจอคนมาหลายประเภทแล้ว นอนพักเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นไปหาลูกมึงเดี๋ยวกูจะเตรียมยาให้ ลุงเป็นเฮียอะไรมั่งบอกมาดิกูจะได้จัดยาให้มึงถูก พูดมาดิ โลดิ
ลูกกู มีไข้หัวร้อน
มึงไม่อยู่ที่นู่น 3-4 วันแม่งจะรอดอีกเปล่าวะ
กูมี แค่สมุนไพร เล็กๆเอง
ลุงโตยัง โตเท่าหลานกูไหม
ไม่
ตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
เล็กกว่า
ป่านนี้แม่งเดสมอลเล่แล้วมั้งไอ้เหี้ยมึงไม่อยู่ขนาดนี้มันจะเอาหากับข้าวที่ไหนแดกมึงคิดดิ มึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะลองไปดูนะ ถ้าไม่เจอมึงโดนกูยับนะกูแจ้งตำรวจจับนะ เข้าใจนะ เดี๋ยวคืนนี้กูปล่อยให้มึงก่อน ถ้ามึงหนีกูถือว่ากูแบบ ทำบุญนะ แต่ถ้ามึงอยู่ไปว่าลูกมึงป่วยแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูเตรียมยาให้ มึงเอาไปพักผ่อน เอาตังค์ให้แม่ยัง ไม่ต้องเดี๋ยวพี่เก็บไว้นี่ องหญิงครับไปขึ้นไปพักผ่อน ไปค่อยๆลุก ไป โอเคนะพี่ขออนุญาต พาองหญิงไปพักผ่อนก่อน นะพี่ตอนนี้ผมจับมัดมันไว้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ขึ้นไปดูลูกมันนะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยผมซัดมันอ่วมแน่คือผมโมโหมากเลยผมมาเจอแบบเนี้ยช่วยเหลือคนแบบนี้แม่งแบบเราให้ใจเป็นร้อยมันไม่ตอบแทนเรานะมันมาทำร้ายแฟนผมนะองค์หญิงอีกผมเคืองตรงนี้แหละนะแล้วเขาเนี่ยท้องแบบ ผมโมโหจัดเลยอะเลือดขึ้นหัวเลยเมื่อกี้ นะครับใครจะว่า ผมปล่อยนะเพราะเมื่อกี้นี่ถ้าผมไม่มาเนี่ยองค์หญิงเนี่ยน่าจะแย่นะเหมือนมันจะข่มขืนแล้วที่แรกอะ องค์หญิงกรีดการ์ดผมได้ยินผมรีบวิ่งปีลงมา มัน เดี๋ยวจะลองให้โอกาสดูสงสารเด็กนะครับ เราใจเย็นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไป ดูเด็กนะครับถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ย ผมเอาเรื่องนะ พี่แค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ